พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหากษัตริย์สยามรัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรีมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จพระราชสมภพณพระราชวังเดิมเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวดซึ่งตรงกับวันที่สิบแปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่สิบสามและเป็นลำดับที่สองในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี อีกทั้งนี้นะครับหลายคนคงรู้ดีว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงสถาปนาพระอนุชาของพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองโดยได้ประกอบพิธีบวรราชาภิเษกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมีพระราชดำรัสว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่น